ลมเปลี่ยนทิศแล้วครับผม2 วันแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามMy Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันครับ ที่ จัดการนะครับ จัดการทำให้บริเวณโคนต้น ทุเรียน ไม่ให้เก็บกักความชื้นนานนะครับ เนื่องจากฝนตกบ่อยนะครับ ความชื้นก็จะ สะสมนะครับ แล้วแดดไม่ค่อยมีนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาเป็นเชื้อราได้ ก็ทำการ ตัดหญ้านะครับทำความสะอาดโคนทุเรียน ตัวนี้คือซูเปอร์สตาร์นะครับ ออกยอด ชุดที่3ครับ ดูใน YouTube ของทางอีสานแถวศรีสะเกษเขาก็เริ่มให้มีดอกแล้วนะครับ แต่ผมเพิ่งจะ มีดอกมียอด แทงยอดครั้งที่3นะครับ หมดยอดนี้ก็ จะทำให้ติดดอกได้นะครับ ซูเปอร์สตาร์ปีนี้ต้อง ทำไม่ได้ครับปีที่แล้วร่วงหมดครับผม ปีที่แล้วร่วงหมดเลยนะครับ30กว่าลูกลูกสวยๆทั้งนั้นนะครับ เป็นเพราะเราบริหารจัดการไม่ดีครับ ให้น้ำไม่เหมาะสมนะครับ ให้น้ำไม่เหมาะสม ก็ทำให้ร่วงได้ เราไม่ได้ ฉีดสาร คู่นงคู่เหนียวอะไรครับ ปล่อยธรรมชาติ ทุเรียนธรรมชาติก็ดูแล ยากหน่อย นะครับ อันนี้ซุปเปอร์สตาร์ น้องสามก็ ยอดที่3กำลังเดินเหมือนกันครับยอดที่3อันนี้ซุปเปอร์สตาร์ น้องสามเกินคาดครับปีที่แล้วได้กิน2ลูกนะครับ อร่อยสุดๆครับไม่ได้ขายเก็บไว้กินเอง สุดยอด แจกพี่น้องกินนะครับให้พี่น้องกินช่วยกันทุกคนลงความเห็นว่า อร่อยสุดๆนะครับอร่อยสุดๆซุปเปอร์สตาร์ยังไม่ได้ลิ้มลองรส ส่วนน้องสองนี่ยังไม่มีดอกให้เห็นเลยครับปีที่แล้ว หญ้ายังรกอยู่นะครับ แต่เป็นหญ้าคาก็โปร่งนะครับไม่เหมือน หญ้า อย่างอื่นนะครับ หญ้าคา ขึ้น ไม่หนามากก็ ระบายไม่ได้เก็บความชื้นเท่าไหร่ นะครับ ก็เดี๋ยวจะตัดครับแต่ต้องเปลี่ยนใบพัดนะครับเปลี่ยนเป็น วงเดือน นะครับ ตัดมันถึงจะไม่กระเด็นมากแล้วก็คมหน่อย ถ้าใช้เอ็นมันไม่ไหวอะ สงสาร นะ รูปทรงน่าจะได้กินลูกนะ น้องสามเกินคาดเล็กกว่าเพื่อนนะครับกลับได้กิน ซุปเปอร์สตาร์ก็ยัง ไม่ว่ากันเพราะว่า ปีก่อนนู้นเขา ล้มนะครับโดนพายุล้ม โดนพายุล้ม เมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับ เมื่อมีนา64ปีนี้หวังเต็มที่ครับคนจอง200กว่าลูกนะครับ200กว่าลูก3สวนของน้องสาวด้วยนี่ รวมกันก็ประมาณ 12-13 ต้นเองครับที่มีลูกนะครับ 12-13 ต้น ของน้องสาวก็ มีติดใจกันทุกคนนะครับที่ขายไปก็รสชาติเดียวกันกับของทางนี้นะครับรสชาติเดียวกันอร่อยมาก มีคนเหมาทั้งต้นเลยนะครับ จอง เต็มไปหมดครับ200กว่าต้น200กว่าลูกครับ3ที่นะครับ ของน้องสาว ที่ยังมีลูกประมาณ10กว่าต้นเองครับ มาดูพระเอกครับพระเอกปีที่แล้ว ผิดหวังครับให้ลูกน้อยครับ ให้ลูกแค่20กว่าลูกครับจาก60-70ลูก มาเป็น2ชุด เป็นดอก2ชุดเราดูแลไม่เป็นครับ ชุด2ร่วงหมดไม่ได้กินนะครับ ยังมีความอร่อยเหมือนเดิมครับ เพราะปีที่แล้วนี่แปลกครับเป็นดอกไวนะครับเป็นดอกไว ปกติจะเก็บเกี่ยว ตัดสุด ลูกสุดท้ายนี่ประมาณ กลางเดือนมิถุนาครับ อันนี้ประมาณ กลางๆไปปลายเดือนพฤษภาก็ ตัดลูกสุดท้ายแล้วครับ เป็นเร็วครับปีนี้ไม่รู้เป็นไงครับ เนี่ยตอนนี้ลมหนาวมาแล้วนะครับลมหนาว มาทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ อันนี้ทิศตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือทิศเหนือ หญ้าก็รกเหลือเกินครับ ฝนตกเยอะหญ้าก็งามไวนะครับ ตอนนี้คาดหวังเหมือนกันครับจะให้เป็นลูกปีแรกนะครับ จะให้ลูกปีแรกเดี๋ยวตอนนี้ก็จะ งดให้น้ำแล้วครับ งดให้น้ำนะครับ ให้น้ำน้อยๆนะครับ ยังมีความชื้นอยู่ครับฝนตกนะครับหลังจากฝนหยุดแล้วก็จะไม่ให้น้ำเลยนะครับให้น้ำน้อยหน่อย นะครับ แกล้ง ต้นนี้มีดอกนะครับ ตอนนี้ ปลูกต้นปี61ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ช่วงทุเรียนกำลังแพงๆเงี้ย ก็บอกว่าเป็น หลงลับแลนะครับ ซื้อมาต้นคืบเดียว150 บาท คนขายกิ่งพันธุ์บอกหลงลับแลปลูกมา กลายเป็นหมอนทองหมอนทองเฉยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ตัดหญ้าอีกวันหนึ่งครับ ตัด บริเวณโคนต้นของ น้องสองนะครับน้องสอง น้องสามนี่ ใบ ที่สาม นะครับ ยอดชุดที่สามกำลังออกนะครับ หญ้ารกมากครับ วันนี้ก็ ตัดซะ ไม่ได้กินข้าวเช้าเลยครับ ลืมครับยิ่งตัดยิ่งเพลิน โอ้ตอนนี้2 ปี 2 เดือน กิ่งข้างครับ กิ่งข้างแต่เวลาโตแล้ว ทรงเหมือนกิ่งกระโดงเลยนะฮะ กิ่งข้างนะครับตัวนี้ ตอนนี้ความหวังจะได้ลูกนะครับ ปีที่แล้วก็มีดอกนะมีดอก2 ปีแล้วแต่ไม่ได้กินนะครับ ปีนี้ สมบูรณ์กว่าทุกปีนะครับ เขาก็โซมา2 ปีครับตั้งแต่ใช้ ปุ๋ย ขี้วัวสดนะครับ กับขี้ไก่ไม่ได้หมักนะโทรมเลยโทรมมาก ตอนนี้ก็ หวังอยู่ครับ ปีที่แล้วได้20 กว่าลูกโทรมเลยนะครับ เจอราชภูเล่นงาน โอเคครับคลิปนี้ แค่นี้แหละครับ พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง จะลุยเรื่องการตัดหญ้านะครับ ไว้นานก็ตัดหญ้าครับหญ้ารกนะครับ เดินก็ลำบาก งูก็เยอะนะครับ อันตราย โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ